เต็มจอมือถือเลยบัลเริ่มเทิมเลยนะว่าไงลูก น้องส้มจี๊ดนะคะเห็นไหมคะดูความสวยของน้องว่าไงลูก ว่าไงว่าไงลูกกินทั้งล่างไม่ได้เหรอ เราจะได้ถ่ายเพื่อนๆเห็นนะลูกกินทั้งล่างหันกินทั้งล่างหน่อยลูกดูสิคะหน้าตาเขาเหมือนสิงโตนะคะดูสิคะ น้องแบบนี้ไม่ผอมนะคะอ้วน <laughs> มีทั้งหมดกี่ตัวครับคุณเซียนตุนเนอะท่านเป้าเองนะคะอ๋อแม่แมวว่ามีทั้งสวนเป็นพันนะคะดูสิคะเดี๋ยวถ่ายส้มจี๊ดเว็บหนึ่งเดี๋ยวไปให้ตัวอื่นมั่ง ขอถ่ายส้มจี๊ดให้เพื่อนๆเห็นชัดๆหน่อยเพราะว่าส้มจี๊ดไม่ค่อยลงนะคะนี่นะคะหางจะสีส้มนะคะตัวก็อ้วน <laughs> อ้วนท้วนสมบูรณ์ไม่เหมือนคนที่ไม่ค่อยได้กินนะคะไม่เหมือนน้องที่ไม่ค่อยได้กินนะน้องกินเก่งเต็มจอมือถือเลยมันเริ่มเทิมเลยนะว่าไงลูก ไม่ได้บูลลี่นะลูกหนูหน้าเต็มจอเลยนะลูกดูสิคะเต็มจอแม่แมวเลย <laughs> ถ่ายชัดๆเต็มจอเลยใช่ไหมลูกเพื่อนๆวิ่งตามไปเดี๋ยวไปดูข้างหลัง เห็นไหมคะหน้าส้มจี๊ดนะคะหน้าตาน่ารักดูหางก็สีส้มนะคะส้มจี๊ดแหละเอาอีกเม็ดนึงลูกส้มจี๊ดเลือกเอาลูกเอาอะไรดี เห็นไหมคะส้มจี๊ดเอาอะไรดีเอ่ยเอาอะไรดีเอาถั่วนะก็ถ่ายชัดๆอีกนิดนึงลูกเห็นไหมคะเอาถั่วนะเอาถั่วกินถั่วนะ หน้าตาเขาเหมือนสิงโตเลยนะคะพองหรือว่าอ้วนแล้วเหนียงยื่นออกมา <laughs> แม่แมวไม่ว่าไม่ใช่เขาหน้าเหมือนสิงโตมีตรงอื่นก็เหมือนกันนะคะแบบพันธุ์เดียวกับส้มจี๊ดแต่หางเขาไม่ส้มแบบนี้นะคะหางออกจางนะคะตัวนี้หางส้มจี๊ดเลยนะคะคุณ สวนจตุจักรค่ะ